Fashion Week ชุดใหม่มาแรงนะคะ อันนี้ของขวัญจากช่างนะคะเพื่อนๆ <laughs> เป็นไงเอ่ยพอได้ไหมคะ ของขวัญจากช่างค่ะ เอ่อหุ่นเราค่อนข้างจะอวบระยะสุดท้ายเนี่ยนะคะ แต่เพื่อนๆดูก็ทำใจนิดนึงนะคะ อันนี้แหวนนะคะ แหวนเอ่อแบรนด์เนมเลยนะคะเนี่ย ช่างซื้อให้ทีละสามวงเลยนะคะ บวกกำไรกำลังที่เป็นเทรนมาเลยนะคะ ของแบรนด์ชั้นนำนะคะ เป็นไงไหมคะเลิศไหมคะ ช่างจัดสรรให้เลยกับตัวนะคะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวขำตัวเองไม่ไหวสภาพ สภาพขำตัวเองไม่ไหว แต่ก็พอได้อยู่นะเพื่อนๆ เป็นไงคะ พอได้อยู่นะ พอช่างเขาเงินโอนเข้าบัญชีมา ช่างเขาก็ร้อนรนอยู่ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องหาชุดมาทำคอนเทนต์ค่ะ พอดีเงินเข้าแล้วเขาก็ตื่นเต้นมากเลยเนาะ เงินเข้ามาก็เลยแบบจัดหนักจัดเต็มสภาพก็ประมาณนี้ละค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ได้อยู่นะ เทรนเขากำลังมานะคะ ตอนนี้ อ่ะ ของแบรนด์เนมนะคะ แต่เราก็แบรนด์แถวนี้แหละค่ะ แถวแถวที่ร้านเราเนี่ยแหละค่ะ สวยเลิศสวยเลิศสวยแบบสับๆอยู่นะคะ พอราคาใช่